คุณรู้ไหมครับว่า Heat Blast ทำแบบนี้ได้ และอัปเกรดทำแบบนี้ได้ และผมทำแบบนี้ได้ Ben เท็นอาจจะจบไปเมื่อสิบกว่าปีที่แล้ว แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าเวลาของฮีโร่จบลง เพราะว่าโลกนั้นยังคงต้องการวีรบุรุษเสมอ พบกับ Ben เท็น Ultimate Cosmic Force Omniverse ภารกิจของผมคือถ่ายทอดวิถีแห่งการเป็นฮีโร่ให้แก่พวกคุณทุกคน โดยใช้ Minecraft เป็นเครื่องมือสื่อสารบทเรียน คุณจะสามารถเชื่อทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมพูดในคลิปนี้ได้หมด เพราะว่ายูทูบเบอร์ Minecraft คือแหล่งข้อมูลเกี่ยวกับการเป็นฮีโร่ที่เชื่อถือได้มากที่สุดในโลก อ้อ แล้วผมจะมีพูดถึงไอ้นี่ด้วย ในที่สุดผมก็มาเจอกับหมู่บ้านที่กำลังตามหา สิ่งแรกที่ผมทำคือไปขโมยของจากหลุมอุกกาบาตที่อยู่ใกล้ๆ เหมือนในการ์ตูนตอนแรกเลย นี่แหละครับ ลูกอุกกาบาตพัสดุจดหมายที่ในการ์ตูนมี Omnitrix อยู่ข้างใน แต่ทว่า สงสัยมีหมาแอบคาบหนีไปก่อนแล้ว ไม่เป็นไร เพราะว่าเรื่องแค่นี้แก้ไม่ยาก เฮ้ย อะไรเนี่ย อยู่ดีๆ Omnitrix ก็ปรากฏในมือผมเฉยเลย โอเค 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 เชื่อผมนะ ใน mod นี้ Omnitrix มันใช้เวลา craft นานชิบหาย เชื่อผมเถอะว่าดูแล้วแม่งโคตรน่าเบื่อ ผมกำลังทำคอนเทนต์ในยุคสมัย TikTok คนสมาธิสั้นอยู่ หมายความว่าผมต้องรีบ พอได้มา ก็สวม นี่ เป็นไงล่ะ แล้วดูนี่ครับ ดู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 โคตรเท่เลยใช่ไหม มีเอเลี่ยนครบทั้งสิบตัวจากซีรีส์แรกเลย นี่ผมให้ดูในมุมมอง เอฟ ห้า แอนิเมชันแม่งอย่างเทพ และนี่นะครับ คือตอนที่ผมเผลอกดคลิกซ้ายแปลงร่างเป็น Stingfly เอาเป็นว่าผมกลายเป็นแมลงหวี่กลายพันธุ์แล้ว หมายความว่าผมสามารถบินได้
Oh my God!
ดูดิ สุดยอดเลยอะโมเดลแม่งโคตรเทพเลย เอเลี่ยนแต่ละตัวจะมีหลายท่า โดยที่ตอนแรกจะมีอยู่แค่ท่าสองท่า ส่วนวิธีเอาท่าเพิ่มเติมเดี๋ยวผมไว้ค่อยอธิบายทีหลัง เพราะว่ามันถึงเวลาแล้วสำหรับบทเรียนที่หนึ่งแห่งการเป็นวีรบุรุษ การปกป้องทรัพย์สิน ฮีโร่ทุกคนต้องรู้จักปกป้องทรัพย์สิน ปกป้องของมีค่า พวกเราทุกคนก็รู้กันดีนี่ว่าไอ้พวก ไอ คิว ต่ำเนี่ยมันไม่ค่อยฉลาด ผมถึงทำสิ่งที่ผมกำลังทำอยู่ตอนนี้ไง ไม่ ผมไม่ได้ขโมย ผมเพียงแค่เอาไปเก็บไว้ให้เฉยๆ พอดูก็รู้ว่ามันอยู่กับผมปลอดภัยกว่า ผมชอบท่ายิงขี้มูกเบื้องต้นของ Stingfly มาก เพราะว่าตอนยิงมันจะทิ้งบล็อกเมฆไว้บนพื้นด้วย ถือเป็นการทิ้งสารคัดหลั่ง พิสูจน์ว่าผมเคยมาตรงนี้ เฮ้ย ไฟไหม้ว่ะ เฮ้ย ไม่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  ผมนี่รีบบินไปปกป้องบ้านเลย เพราะว่าชะตาของชาวบ้านหมู่บ้านนี้จะถูกกำหนดโดยผมและผมเท่านั้น ลาวา มึงเสือกอะไรด้วยฮะ ระหว่างกำลังเป็นวีรบุรุษต่อสู้กับลาวา จู่ๆก็มีเด็กเกรียนตัวเขียวๆมากัดตูดผม ผมเลยตอบสนองโดยการส่งแม่งลงนรกอเวจีไปหาบุพการีที่จากไปแล้ว คุณอาจจะกำลังคิดว่าไอ้ที่ผมฆ่าไอ้เด็กตัวนั้นไปอ่ะ มันเป็นการทรยศความเป็นวีรบุรุษ แต่ไม่ครับ เพราะว่าผมบอกแล้วไง ผมเพียงแค่ส่งมันลงนรกอเวจีไปหาบุพการีที่จากไปแล้วเฉยๆ ซึ่งนำผมมาสู่บทเรียนที่สองแห่งการเป็นวีรบุรุษ การเชื่อมโยงครอบครัวที่แยกจากกัน ในยามค่ำคืนจะมีแต่คนออกมาให้ผมช่วยเหลือพากลับไปหาครอบครัว ดังกับว่ากำลังมีสัญญาณไฟแบทแมนฉายอยู่บนเหนือหัว ผมนี่รีบบินออกไปกู้สถานการณ์เลย เพราะว่าครอบครัวนั้นมันเป็นสิ่งที่รอกันไม่ได้ คุณจะเห็นนะครับว่าค่าประสบการณ์ของเอเลี่ยนมันจะเพิ่มขึ้นเล็กน้อยทุกๆครั้งที่ผมส่งคนหายกลับไปหาครอบครัว นี่แหละครับวิธีอัพเลเวลเอเลี่ยนเพื่อเอา skill ใหม่เพิ่ม จนในที่สุดผมต้องไปเจอกับศัตรูที่ร้ายกาจที่สุดในเบนเทน ไม่ครับ ไม่ใช่วิลแก๊ก แต่เป็นเสียงนี้ต่างหาก เขี่ยเอ้ย ผมทำอะไรระหว่างรอนาฬิกาชาร์จกลับมาไม่สำคัญ เอาเป็นว่ามันกลับมาแล้ว หมายความว่าถึงเวลาสำหรับบทเรียนที่สาม ก้าวแรกสู่หนทางการเป็นฮีโร่ คุณผ่านสองบทเรียนแรกมาได้ หมายความว่าคุณพร้อมแล้วที่จะเริ่มเดินบนเส้นทางสู่การเป็นฮีโร่อย่างแท้จริง แต่ทว่าอะไรเอ่ยคือก้าวแรกแห่งการเป็นวีรบุรุษ ปราบอาชญากรหนึ่งร้อยคน ช่วยลูกแมวติดบนต้นไม้หนึ่งร้อยตัว ไม่ครับ เลิกเดาเหอะ ไม่ถูกหรอก เพราะนี่ต่างหากคือก้าวแรกสู่การเป็นฮีโร่อย่างแท้จริง เออ นี่แหละคือสิ่งที่ผมพูดถึง จำไม่ได้หรอครับ ไอ้นี่ไงคือสิ่งที่เบนทำในการ์ตูนตอนแรก เออ จำได้ยัง โอ้ ถ้ายิงไฟไม่โคตรเท่เลยว่ะ สุดท้ายแม่งไหม้ทั้งป่า ในตอนย้อนเวลาใน Omniverse ศาสตราจารย์พาราดอกก็เคยบอกไว้ว่านี่คือหนึ่งในเหตุการณ์ที่ควรจะเกิดขึ้นตามไทม์ไลน์ของจักรวาล ผมเผาทุกสิ่งทุกอย่างที่ขวางหน้า ส่งสมาชิกครอบครัวกลับไปหาญาติๆแบบย่างสุกๆเลย นี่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 ผมมีอะไรโชว์ให้ดู Yeah! เอาตรงๆ ผมโคตรสนุกเลยตอนนี้ นี่สินะ ความสุขที่ผมเคยถูกสอนไว้ว่าจะได้จากการทำความดี มันคงจะแย่มากๆเลย ถ้าอยู่ดีๆ มีอะไรมาทำลายความสุขของผม
ห่วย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 
คุณคิดว่าอะไรจะเกิดขึ้นเมื่อ Heat Blast ถูกน้ำ มอนนี้แม่งสุดยอดว่ะ วิธีเอาไฟกลับคือดูดไฟหรือว่ารอสักพัก โอเค โอเค เอาตรงๆ สมาธิผมก็ไม่ได้ดีกว่าคนอื่นหรอก แต่กลับมาเข้าเรื่องแล้วกัน คราวนี้ผมเป็น Four Arms โอ้ ไอ้พวกต่ำต้อยทั้งหลาย ไม่ได้ครึ่งหนึ่งของศักยภาพความเป็นผู้ชายของกูเลย ดูดิ เออ ไอ้พวกโครงกระดูกหน้าโง่ ตรงข้ามกับกูโดยสิ้นเชิง ตัวละครนี้สามารถกระโดดได้ไกล และสามารถทำแบบนี้ได้เฮียไม่โดน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอแป๊บนึง ตาย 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 โอ้ นี่แหละครับ บทเรียนที่สี่แห่งการเป็นวีรบุรุษ ความหลงตัวเอง คุณเป็นฮีโร่ หมายความว่าคุณเป็นที่ยกย่องของทุกคน รวมถึงของตัวเองด้วย ความอ่อนน้อมถ่อมตนคืออะไรกูไม่รู้จัก นี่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 ผมปรบมือชื่นชมตัวเองด้วย โอ้ ผมนี่มัน perfect จริงๆเลย หุ่นก็ดี ดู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 ให้ดูใน เอฟ ห้า นี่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 แม่งไปซะไกลเลย ไหนดูจากข้างหน้าสิเฮียลอยไปนู่นเลยว่ะ บอกได้เลยว่ากองทัพสัตว์ประหลาด บอกได้เลยว่ากองทัพคนไร้ครอบครัวนี้มันไม่อาจท้าทายกับปริมาณเทสโทสเตอโรนเหนือมนุษย์ในร่างกายผมได้เลย เฮ้ย ชิบหาย โดนพิษเสื่อมสมรรถภาพทางเพศ ไม่เป็นไรครับ เพราะว่าคนเราดื่มนมแล้วแข็งแรง ผมเป็นคนชอบดาราศาสตร์มาก หมายความว่าถึงเวลาแล้วที่ผมจะจุดประกายโปรแกรมสำรวจอวกาศแรกของ Minecraft To Infinity and Beyond To Infinity and Beyond ไอ้พวกนี้มันอ่อนแอ หมายความว่าผมต้องไปอวกาศเอง ผมอัพ skill ใหม่ ตามด้วย ผมกระโดด ตามด้วย slam oh shit oh shit คุณเคยรู้ไหมครับว่าตอนกลางคืนคนโหยหาครอบครัวมันมีเยอะขนาดนี้อ่ะ แต่ไม่เป็นไรเพราะว่าหัวใจอันชอบธรรมของผมนั้นมีพลังไร้ขีดจำกัด สามารถไปต่อเท่าไหร่ก็ได้ อย่ามายุ่งกับกู อย่ามายุ่งกับกู กูจะนอน เออ เหมือนผมในชีวิตจริงเลย บางช่วงนอนตอนฟ้าจะสว่างแล้ว ผมเริ่มสร้างบ้านธรรมดา จะได้มีที่พักอยู่อาศัย เพราะว่าพลังทั้งหมดในโลกใบนี้ก็ไม่มีค่าเท่ากับการมีที่ซุกหัวนอน โอเค ถึงเวลาผมอธิบายนี่ละ สั้นๆเลย ผมมี Galaxy Watch รุ่นแรกจาก Samsung อยู่ และผมแปลงร่างด้วยแอป ดี เอ็น เอ Altering สมัยนี้ทั้งคู่ไม่มีขายแล้ว คือถ้าอยากทำแบบผมด้วยของสมัยนี้มันก็ได้แหละ แต่ผมรับประกันไม่ได้นะว่าทุกอย่างมันจะ work เพราะผมเองก็ไม่มีของใหม่ๆที่พูดถึงเหมือนกัน อย่างแรกเลย คุณต้องมีนาฬิกา Wear โอ เอส เช่น Galaxy Watch รุ่นใหม่ๆจาก Samsung ผมชอบรุ่นของ Samsung ที่สมัยนี้เขาเรียกรุ่นคลาสสิก เพราะว่ามันมีหน้าปัดแบบหมุนได้จริงๆ หลังจากนั้นให้ไปหาแอปแปลงร่างบนร้านค้าแอปของนาฬิกา นาฬิกาซัมซุงสมัยนี้เขาไม่ใช้ Tizen โอ เอส เหมือนรุ่นที่ผมมีแล้ว หมายความว่าคุณต้องไปหาแอปอื่น ดูเหมือนว่าแอป Omnitrix คนจะนิยมกันดี ส่วนแอป ดี เอ็น เอ Altering ดูเหมือนว่าเขาก็ทำสำหรับนาฬิการุ่นใหม่ๆเหมือนกัน แต่ดูเหมือนว่าเขาจะเลิกขายแล้ว ถ้าอยากได้เหมือนผมก็ต้องไปเอาจากเว็บนี้ แต่กระบวนการลงแอปนี้ผ่านช่องทางนี้มันจะเป็นยังไงผมไม่รู้นะครับ โอเค เรียบร้อย อย่าลืมกดไลค์กดซับและคอมเมนต์นะครับถ้าชอบ ผมจะได้รู้ว่าควรทำอีก